สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ สูตรนี้ขาวไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งวิตามินซีเขาจะสูงมากๆเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ผงใบมะรุมนะคะ หาได้ซื้อได้เลยนะคะ ที่ไทยมีขายนะคะ ใครไม่มีมีผงพอกหน้าตัวอื่นก็สามารถนำมาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงมะรุมก็จะช่วยลดความหมองคล้ำบนใบหน้าของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนนะคะเขาจะมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี ที่สูงมากๆเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ผงใบมะรุมอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้กาแฟนะคะ ใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือมะเขือเทศนะคะ ให้เรานำมะเขือเทศไปขูดหรือไปบดยังไงก็ได้นะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำของมะเขือเทศนะคะ ในส่วนของมะเขือเทศเขาจะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ นี่คือน้ำมะเขือเทศที่เราไปปั่นไปขูดออกมาแล้วนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ประมาณ สาม ช้อนนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ในส่วนของน้ำมันมะพร้าวจะสกัดเย็นเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระ ช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ใครไม่มีก็เบบี้ออยล์จอห์นสันเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงไม่มีก็ล้างช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้พอกหนาๆได้เลยนะคะทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ